สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในวันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะในเรื่องของ ภาพรวมให้กับชาวเมษประจำปี 2565 ทั้งด้านการงานการเงิน นะคะแล้วก็ความรักนั่นเอง ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ สอนอ่านไพ่ เข้ามาได้ที่ไลน์ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเองนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าภาพรวมนะของชาวเมษในตลอดปี 2565 จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอาล่ะสำหรับปีนี้นะคะในเรื่องราวที่โดดเด่นของชาวเมษเนี่ย <coughs> ก็จะต้องบอกว่า เบอร์หนึ่งเลยสำหรับความโดดเด่นของชาวเมษก็จะเน้นไปในเรื่องของ ความสุขนะคะ สังคมความสุขในเรื่องของความรักนะคะความเป็นครอบครัว นะคะ มิตรภาพที่ดีๆนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของชาวเมษเนาะรองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของการงาน นะคะ King of Wands แล้วก็แปดไม้นะคะ การได้ เฉลิมฉลองกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการขยายสาขาต่างๆ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ก็ไม่ได้แย่นะคะไพ่สามเหรียญก็มาบอกว่ามีสิทธิ์นะคะในเรื่องของการเงินที่จะค่อยๆเติบโตขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้ ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะเมื่อการงานสำเร็จการเงินก็พลอยดีไปด้วยนั่นเองนะ เรามาดู energy โดยภาพรวมนะคะสำหรับชาวเมษนะคะในปีนี้นะคะappreciation เนี่ยก็คือแบบความรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณนั่นเองนะคะ ชาวเมษอาจจะได้มีการเรียนรู้นะคะ หรือว่าตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะว่าการที่คนเรานะคะจะประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุขไม่ว่าจะเรื่องใด ๆ ก็ตามนะคะ เรื่องการงานการเงิน ความรักทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่างในชีวิตเราเนี่ยนะคะถ้าอยากที่จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายนะคะ เราจะต้อง รู้จักในเรื่องของ การสำนึกหรือว่าขอบคุณก่อนนั่นเองนะคะ เช่นตื่นเช้ามาเราก็จะขอบคุณนะคะในสิ่งที่เรามีนะไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างน้อยก็คือในวันนี้เราได้ตื่นขึ้นมานะคะ ยังมีความเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรานั่นเอง แล้วก็ขอบคุณกับสิ่ง <coughs> รอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะ เป็น สิ่งของที่เรามีนะคะ มีบ้านอยู่อาศัยนะคะ ยังมีรถขับหรืออะไรก็ตามที่เรามีเนี่ยนะคะ เราจะขอบคุณมันนะคะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยจะแบบเหมือนจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณอาจจะศึกษาเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะสำหรับชาวเมษ ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ caring connection นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองนะคะคุณจะได้ คนรักที่เขานะคะมีในเรื่องของความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะแล้วก็มีการ แคร์ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะห่วงใยดูแลเอาใจใส่ขึ้นกันและกันซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็ มีการดูแลซึ่งกันและกันไปนั่นเองนะคะ Community นี่ก็คือในเรื่องของ การที่คุณจะได้เข้าไปอยู่นะคะในสังคมที่ดีๆนะคะอาจจะเป็นเพื่อนฝูงญาติมิตร มิตรสหายอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณเข้าไปเนี่ยคุณจะได้รับการ support สนับสนุนมีคนที่จริงใจกับคุณมากขึ้นนะคะหรือว่าคุณแบบมีลักษณะของการได้อยู่ใกล้ชิดนะคะรวมกลุ่มกับคนที่รู้อกรู้ใจกันนะคะแล้วก็แบบ อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขนะคะมีในเรื่องของสัมพันธภาพที่ดีๆต่อกันนั่นเองนะคะในเรื่องของสังคมคุณค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็ไปได้สวยยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะ ที <coughs> นี้ในเรื่องของ energy นะคะ ที่โดดเด่นของคุณนะคะ energy ของคุณเนี่ยก็เป็น King of Wands นะคะก็เป็นชาวธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะก็ตรงกับ energy ตัวตนของคุณนะคะดูเหมือนว่า คุณจะมีการ เติบโตขึ้นนะคะในเรื่องของความคิดทัศนคติที่มากขึ้นคุณจะเหมือนมีวิสัยทัศน์นะคะที่กว้างไกลมากขึ้นนะแล้วก็มี ลักษณะความเป็นผู้นำมากขึ้นนั่นเองนะคะอาจจะมาจากด้วย พื้นฐานของคุณเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมาโดดเด่นในปีนี้นั่นก็คือคุณอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานนะคะหรือว่าการที่ภาพลักษณ์นะคะคนอื่นมองเข้ามาเนี่ยนะคะคุณจะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมีความเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็ เหมือนจะแบบ มีการเดินหน้านะคะในเรื่องของการที่จะ ไขว่คว้านะคะเรื่องของการประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ย่อท้อเลยทีเดียว นะคะแล้วก็ เหมือนมีพลังวิเศษ ในตัวคุณนะคะที่จะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี นะคะแก้ปัญหา ให้กับคนอื่นๆได้ด้วยนะคะสำหรับ ชาวเมษนะคะในปีนี้เนาะแล้วก็มีไพ่ ในช่วงของปลายปลายปีนะคะอาจจะมีเรื่องของการพัฒนานะคะหรือว่าการเติบโตทางด้านการงานอย่างเห็นได้ชัดเนาะจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะที่โดดเด่นการขยับขยายสาขานะถ้าคุณทำเรื่องของธุรกิจ นะคะก็จะมีผู้คนมาให้ความสนใจนะคะกับธุรกิจการงานของคุณเนาะ3เหรียญ3ถ้วยนะคะ แล้วก็ Page of Cup นะคะมันจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกตื่นเต้นกับมันแล้วก็รู้สึกว่า ชื่นมื่นนะคะมีความสุขแฮปปี้ไปกับมัน มากๆเลยทีเดียวในเรื่องของ <coughs> การประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะไปดู นะคะในส่วนของการเงินเนี่ย นะคะถ้าคุณทำธุรกิจการงานใดๆนะคะสามเหรียญนี้ก็คือคนจะเข้ามาสนอกสนใจ ในธุรกิจการงานของคุณเนาะเช่นธุรกิจค้าขายอะไรเงี้ยก็จะมีลูกค้าเข้ามามากขึ้นนะคะแล้วก็แบบเหมือนกับ สนอกสนใจในลูกค้าในสินค้าของคุณมากขึ้นนะคะขายได้ดีขึ้นได้หยิบจับเงินทองนะคะมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วบางคนก็อาจจะมีการร่วมลงมือนะคะวางแผนทำธุรกิจกับครอบครัวกับคนรักด้วยนะคะอาจจะมีการ วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะคะที่จะ ทำธุรกิจ การงานนะคะการเงินร่วมกันนั่นเองนะคะในเรื่องของความสุขของครอบครัวนะคะเป็นไปด้วยดีเนาะมีไพ่10ถ้วยเข้ามานะคะบางคนก็คือได้มีการ กลับมานะคะของคนรักในลักษณะที่ว่าเคยเดินจากไปนะคะแล้วก็มีการกลับมาได้มามีความสุขเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณจะได้เดินออกมานะคะจากอะไรที่มันเป็น toxic นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเนาะในเรื่องของ ความรักที่มันนำมาซึ่งความทุกข์ที่มากกว่าความสุขนั่นเอง The Devil นะคะบางทีก็เป็นในเรื่องของอะไรล่ะ ความรักซ้อนความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นความรักที่ดูมันยังไงก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะประสบความสำเร็จได้ยากหรือว่าเป็นไปไม่ได้ก็ตาม นะคะตรงนี้ คุณจะได้เดินออกมานะคะความสัมพันธ์ที่คนที่ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ คุณจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะที่จะเป็นความสุขนั่นก็คือนะคะ คุณจะได้พบกับความรักที่เป็นลักษณะที่เอื้อเฟื้อต่อกันจริงใจต่อกันมากขึ้นนะคะ6ถ้วยแล้วก็ caring connection เนี่ยก็คือมีความบริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกันดูแลห่วงใยด้วยกันอย่างแท้จริงเลยนั่นเองนะคะแล้วก็อาจจะมีการร่วมกันนะคะสร้างสรรค์ธุรกิจร่วมกันด้วยซ้ำไปบางคนก็อาจจะรู้จักนะคะการผ่านความเป็นเพื่อนนะคะหรือผ่านการเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อน สาขาการทำธุรกิจร่วมกันอะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะอาจจะมีแบบ ความรักต่างวัยเข้ามาได้นะคะในช่วงของปี 65 นี้นะเป็นอะไรที่คุณมีความสุขมีความแฮปปี้นะคะมีการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะคะแล้วก็ เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาเรียกว่า การพูดคุยเนี่ยมีแทบจะทุกวันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ขาดสายเลยนะ บางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนก็ยังแบบประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อนกัลยาณมิตร แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนั่นเองนะคะโอเค นี่ก็คือเรื่องราวโดยภาพรวมของชาวเมษนะคะ ในปี 65 นั่นเอง ทีนี้เราจะมาลองดูว่า Fairies นะคะ จะมาให้คำแนะนำอะไรหรือบอกอะไรเพิ่มเติมกับชาวเมษใน โดยภาพรวมความรักความสัมพันธ์หรือการงานการเงินให้กับชาวเมษนะคะ Children เอาละ <clears throat> Your connection with children is part of your life purpose นะคะ คือเป็นในเรื่องราวของอะไรที่มันเป็นความต่างวัยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องราวของความรักต่างวัยที่โดดเด่นในช่วงนี้เนาะ หรือแม้แต่เรื่องราวของเด็กๆลูกๆนะคะ ที่จะเข้ามามีอิทธิพลนะคะกับคุณเนาะ แล้วก็รวมถึงใครที่วางแผนนะคะ คิดจะมีลูกมีบุตรอะไรเงี้ย ก็จะประสบความสำเร็จสมความปรารถนานั่นเองนะคะ daughter เอา ได้ลูกสาวด้วย จริงๆแล้วก็หมายถึงว่ามันเป็นอะไรที่แสดงถึงความสดชื่นสดใสนะคะ ความเป็นอะไรที่อ่อนโยนนะคะ มันบ่งบอกถึงความเป็นครอบครัว บางคนอาจจะแบบวางแผนวางอนาคตในเรื่องการมีลูกเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ชีวิตคุณเนี่ยนะคะ ดูแบบเหมือนมีความเป็นเด็กมากขึ้น นั่นก็คือแบบใช้ชีวิตอย่างสดใสสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ทั้งนี้เนี่ยนะคะ spiritual teacher เนี่ยนะคะ มาบอกว่า your life purpose involve teaching others about healing and spirituality นะคะ ก็คือบางคนอาจจะก้าวเข้าไปสู่นะคะ ในเรื่องของการเป็นครูนะคะ ผู้สอนในเรื่องของการ healing นะคะ หรือว่าการที่รักษาเยียวยาคนอื่นนะคะ หรือว่าคุณเป็นที่ปรึกษานะ ในเรื่องของคนอื่นที่จะเข้ามาขอคำปรึกษาคุณอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็อาจจะทำงานทางด้านนี้ด้วยก็ได้ หรือไม่ก็แบบเป็นความสามารถพิเศษของคุณนะคะ ที่คุณอาจจะค้นพบตัวเองว่าโอเค คุณมีความสามารถทางด้านนี้นะ การเยียวยาจิตใจผู้อื่นนะคะ หรือว่าเยียวยารักษาปัญหาให้กับผู้อื่นอะไรก็ตาม รวมถึงการที่คุณจะได้ค้นพบนะคะ เส้นทางของทางด้านจิตวิญญาณ การยกระดับในเรื่องของจิตวิญญาณของตัวตนของคุณขึ้นมานั่นเองนะคะ นี่ก็คือชาวเมษนะคะ ในปี 2565 นะ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์และคอมเมนต์ใน Channel นะคะโอเค สำหรับครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขกับทุกๆด้าน แล้วก็ทุกเรื่องราวของชีวิตนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ